สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้สองสาวไปขาย
ขาย
มะขามเด้อ <laughs> นี่โชเฟอร์กัน พากันไปขายมะขามเด้อพี่น้องมื้อนี้นะสองเท่าพาเดี๋ยวไปขายมะขามเป๊ะมะขามเปียกมะขามส้มนะนะ <laughs> แม่เจ้ยเจ้าได้จักบาท
ได้หลายบาทอยู่ได้
โอ้ยตอนไทยกับตอนอันขายมะขามกับสิไปไทยเขาก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันคนหลายย่านเขาหายเนาะเขาปั้นมะขามอยู่แล้วอยู่ในร้านเขา
ได้ไป
และย่านเขาเว้าเฮาเนาะเฮาก็เลยมีถ่ายเฮาก็เลยมาถ่ายเฮาเองอยู่ในรถนี่แหละเนาะ
ขึ้นเขาบัดนี้
ขึ้นตอนนี้นะตาดทองได้อันนี้นะอันนี้ภูตาดทอง
ยัง
อันนี้คือภูตาดทองนะคะ มาแต่มาทางเขาวง
มาทางเขาวงบัวขาว
มาทางเขาวงบัวขาว และเฮาละมาขึ้นภูตาดทองนี่นะก่อนที่จะไปกกตูมกกอกนี่ภูตาดทองนี่ วิวงามงามโอ้ปินลงไปทางคุณแห่งงาม
ได้มาแล
โอ้วิวนะ
้วว่า
ตอนนี้นะเขาละเอ็ดที่ท่องเที่ยวล่ะ นี่เขาเอ็ดจุดท่อง
แต่สมัยก่อนเนาะเฮามาเที่ยวน้ำตกตาดทอง
นี่ นี่เขาเอ็ดมองท่องเที่ยว เจ้าภาคเขาคนชมวิว น้ำตกตาดทองอยู่แถวนี้ แต่ก่อนนะเขาละจัดงานน้ำตกตาดทองคู่ปีเนาะ
แม่น
สงเดินเพื่อว่าเขาตาจัดนะ
ช่วงที่ได้น้ำแล้วน้ำตก
เดือนตุลา
เออเดือนตุลาแม่นแม่นเดือนตุลาเดือนตุลานี่เขาละจัด
เดือนตุลา
น้ำตกตาดทองคู่ปีเฮาเป็นผู้สาวเนาะเข้ามา
สาวตอนนั้นโอ้ยอย่ามาเถอะได้เนาะ
เออ ความจะมาเนาะ
สาวไป
โอ้ยอย่ามานั่นแล้ว
ผู้สาว ผู้สาวที่ลือเดี๋ยวว่าสุมาขายปีไก่ก็ไม่กิน
มี
ตอนเป็น
ตอนนั้นน่ะเป็นผู้สาวไร
เออแม่นอยู่
ค่อยจื้ออยู่เนาะมี
เออ
อืม
เขาจัดจนกระเท้าหึงหลายปีพี่ค่อยยังได้มาขายปิ้งไก่นะ
หลายปีพี่จะได้มาขาย ไก่นะตำมะฮุ่ง
เออแม่นแล้วที่แรกมัน้เป็นผู้สาวผู้บ่าว
โอ เออ สมัยนั้นน่ะค่อยก็มาเที่ยวงานตัดทอง เอ้เพิ่นเขายังได้มาเที่ยว มันอยู่คือบ้านเฮาเนาะ
อยู่คือบ้านนั่นแหล้วมาเขาวงกาฬสินธุ์
นี่ล่ะพวกนี่
นี่
นะ
นี่ละเขาเริ่มจัดอีอะไรนี่เขาเอ็ดเห็น
ผมก็เลย
เริ่ม
บอกเขาเอ็ด
อันนี้สถานท่องเที่ยว
จัดแล้วบอก
นั่นล่ะ
เพราะว่า
นี่
ผ่านของนี่มันอยู่นี่
สถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
เออ นี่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 เขาอยู่นี่นี่เขาเริ่มจัดที่สถานท่องเที่ยวอีมองนี้เทื่อหนึ่ง
เขา
เห็นบอกเขาเอ็ดมองชมวิวเตอร์น่ะ
เป็นที่ระลึกของ
งามอยู่
คน
เออ เพราะว่าขึ้นไปทั้งเทงพุ้นกะมันเป็นวัดเป็นพลเรือนกะความคักเด้
แต่กลับไปวิวดี
เออ วิวดีได้เจ้าเคยขึ้นอยู่บ่มี
เคยขึ้นแล้วตอนนั้น
เออ ตอนนั้นนะเฮาก็มาขึ้นนี่นะนี่
มาได้ฮอดหมอลำหมอร้องพุ่นแล้ว
แม่นแล้วนักมวยมวยตีเดียวพร้อมได้
ร้องอ่ะ เออ
เออค่อยกับคำมา
นี่ได้พลาดมาหลายปีแล้วเนาะเขามีจัดที่แล้วเริ่มแล้ว
เออมีจัดหลายปีแต่ปางทุกค่อยมาขายปิ้งไก่ <laughs> ต่อมา ได้ต่อมาก็ได้ลูกได้โผแล้วก็ลูกน้อยอยู่ไม่ได้เอสก็มาขายปิ้งไก่เป็นแม่ค้าตำมะฮุงหมุนเดียวกับหมู่คือเจ้านี่นะ
เออ
พอก็ได้หมู่ผู้หนึ่งแม่เจินนะนะ
ค่อยมาขายกับยาน้ำค้างบ่ตอนนั้น
โอ้เจ้าก็ได้มาเนาะ
ค่อยก็ได้มาได้
บ่
ขายตำมะฮุ่งคือเดียว
เอ อแค่ทุกค่อยได้ขายดีเท่าได ตำมะฮุ่งปิ้งไก่โอ้ยผู้บ่าวก็ความหลายคำเมเจินเด้เขาก็มาเฝ้าเมเจินผู้บ่าวก็หลายเถอะเด้อ
เออแม่นั่นแหละ มันฮ้อนเหรอเนาะยามนั้นก็มันฮ้อนกันโอ้ยกินตำบักหุ่งปิ้งไก่
นั่นล่ะ เออเขาก็มาเฝ้าสาวเจินแล้วค่อยก็ไปไทยตำมะฮุ่งเพิ่นกับปิ้งไก่เพิ่นน่ะเป็นไทยไปรับแขกเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นผู้สาวงามก็ค่อยเด้เพิ่นก็ไปรับแขกล่ะแขกก็หลายล่ะค่อยก็เป็นไทยตำล่ะไปเสิร์ฟเพิ่นล่ะ
แม่นั่นแหล้วผู้สาวเนาะ
เออ โตความได้ขายดีเถอะเด้อบัดปิ้งไก่ปิ้งไก่ทุกค่อยมาขายดีขายเบิดแล้วอะไรของพ่อต้อยก็เบิดไปเฮียงเดียวเว้ยร้านเฮียงเดียวกับพ่อต้อย
คงแซ่บ
<laughs> ค่อยเลยจะโหอัน
ยังอยู่นั่นแหละ
พอ อะไร <laughs> ร้านเฮียงเดียวอยู่เฮียงเดียวอยู่ข้างเดียวเพิ่นขายดีตัวก็ขายดีโอ้ยเป็นตาโหฟ้าทิ้งขายเดียวถ้าค่อยตำมะฮุ่งแล้วก็ทั้งขายขายน้ำก็มีท่านขายวิวาทวิไหว
แม่นั่นแหละ
ถามเบิ่งพ่อต้อยเด้อ
แต่ว่ามันไม่ได้กลางคืนเนาะมันได้เท่าตากลางเว้นเนาะ
เออเขามีเอสกลางคืนเด้เขาเอสกลางเงินกลางคืนเอฟเออเขายังมีเอสมาละตีเดียว
โอ
เอ้อ
เขามีเฮ็ดเนาะตอนนั้นเนาะ
นั่นละนี่เนาะ
ไปกลางเว้นก็พูดพอแล้วก็มาแล
นั่น้ละนี่เขาเลยจัดอีกอยู่นี่
วเที่ยวเที่ยวแล้วแล้วก็ ต่อไปนี้ก็มาอีก
ทางอำเภอเขาวงผู้ได้ขึ้นมาจัดนะ
แต่ว่าเพนเลือเฮาปะเทาแล้วบัดนี้
เท่าแล้วเขาก็ไปขายอีขายขนม
จัดสถานที่ท่องเที่ยว
เออแม่นเบิ่งแต่เขาเอ็ดวิวทั้งเตอน่ะ
มันเป็นภูเป็นเขาก็งามอยู่ได้แหละเนาะเฮาก็ลงไปก็โอ้ยพวกก็ขายยางขึ้นมากับความเมย
โอ้ นั่นล่ะ
น้ำตกก็อยู่ทางเตอบัด
น้ำตก น้ำตกคือความงามเลยเนาะ
อืม
อืม
โนไปนะ
อืมนะแม่น
เขาก็ไม่เห็นว่าเพิ่งอะไรแต่สถานที่ท่องเที่ยวรีสอร์ทนี่คืออยู่พักคนมาพักก็มีหน้าที่
เออแม่น
ต่อไปก็คือแล้วโอ้ยผลได้
ไปพระธาตุพนมเด้เนาะ
อืม
ทรงนี้แม่น
คุณไปเลยเนาะพุ่นน่ะเหมารถเธออยู่บ้านกูเกาะนี่แหละไปอยู่บ่
บ่โอ้โอ้
เขาได้เหมารถเธอได้เห็นเราไปก็มาขึ้นอยู่ว่ากูเกาะมันชาวป่านเขาอยู่
บ่ บ่
อืม
มีไปแล้วค่อยน่ะค่อยขี้ค้านค่อยเมยคนหลาย
เนาะ
ตั้งแต่ค่อยไปพัทยาค่อยก็ยังเป่าโอ้ยมีไปอีล่ะ
ปาด
ก็
โอ้
กันละ
เมยเถอะนะ
พาไปน้ำลุงผู้นั้น
โอ้ยนั่นล่ะ
เออพาลุงผู้นั้นละมาอยู่
เออหลวงปู่นั่นเพิ่นละไปบุญธาตุจังละไปนะเพิ่นไปว่า
โอ้ไปไม่แม้นช่วงเทศกาลเนาะไม่แม้น
ไปน้ำยาคู ไปโซ
เออ
ช่วงบุญ
สการนี่แล้วอืม
เทศกาลนี้แล้วคนไปน้ำเย็น
บอก
นั่นล่ะ
กับมา
อืมไปบ้านนี่แหละค่อยก็ละไปพร้อมเพิ่นน่ะนะไปน้ำยาคู
โอ้ไปน้ำยาคูก็ไปเยอะเนาะไปสายบุญแสวงบุญ
อืม นั่นล่ะ นะมีแต่ไปย่างเด้ขี่รถไปเด้
แม่นั่นแหละยางมัน
ไปน้ำพญาจัน
เออ
เมยคนหลาย
นั่นล่ะ
เอามีตัวบอกไปรถ
เออเฮาก็ไปรถเพิ่น ก็ไปเที่ยวน้ำเพิ่น
แม่
อืมนี่เด้
ไปน้ำหลวงปู่แล้ว
วันนี้เราพากันไปขายมะขามเด้อสองเกอ <laughs> ไปเตาไปขายมะขามเปรี้ยวมะขาม
เอาก็
ไปขายพัดไม่ได้ถ่ายเฮ้ย
ส้ม
FC เบิ่งเลยเนาะขายมาหากันมันยะเฮ้ย
มื้อขายยังไม่ได้ถ่ายนะ เนาะมันยากกับหลายแล้วก็เลยไม่ได้ถ่าย
ระยะทางก็ไกล
นั่นแหละแล้วเฮากับเบิดมาเฮาก็ถ่ายแอนเดียวมาเบิ่งวิวมา
ไปพัดว่าหลงกระทางกระป่านนั้น
อ้าหลงร้านมะขามไม่ได้ไปขายแต่หึงแล้วหลงร้านมะขาม
เนาะขนาดไปอยู่ปีกายนี่ก็ไป
<laughs> จ้ะ พี่กายนี่เจ้าก็ไปค่อยผัด
ปีกายนี่ค่อยก็ไปได้
เออค่อยไม่ได้ไปพี่กายนี่ค่อยก็ไม่ได้ไปพี่ซื่นนะค่อยก็ไม่ได้ไป
เออ ไปปีนี้เห็นตะลุกตะพูรถเถยว่าก็ไม่มีร้านแล้วเนาะ
เอาไปตั้งแต่เมียมีเวลา
นั่นละ
เลย
อืม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วให้ขอหน้าปกหน่อย โอเค